บรรยากาศยามเช้า ดวงอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว เดินมาถึงตรงนี้ ใครรออยู่นี่ ใครรออยู่นี่ ใครเนี่ย เอ้ย บุญหลาย บุญหลายก็ไม่ใส่เสื้อแล้วเหรอ ใส่ถอดเสื้อแล้วเหรอ ถอดเสื้อแล้ว ไหนดูดิ กินอะไร <laughs> รอหลวงปู่ เออ อันนั้นนั่งลงนี่ นั่งลงรอเลย <laughs> นั่งลงรอเลย โอ้ รู้ที่นี่ฮะ รู้เหรอ รู้แล้ว รู้แล้ว ถ้านั่งจะได้กินอาหารใช่ไหม เอาตรงนี้มันรีบๆ หน่อย รีบๆ นิดหน่อย อ้าว นั่งลง นั่ง นั่งลง นั่ง นั่งก่อน นั่งก่อน <laughs> รู้ภาษาด้วยเหรอ นั่งรู้ภาษาด้วยเหรอ เก่งนะ เก่งนะ เก่ง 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 เดี๋ยวให้กินอาหารได้ อ่ะ กินเลย กินเลยเด้อ กินเลยเด้อ กินกบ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  ทีนี้นะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ ไปละ ปู่เดินไปแล้วนะ ปู่เดินไปแล้ว ไปแล้ว นี่ บุญหลายกิน บุญหลายตอนขาไปไม่เห็น เห็นตอนขากลับ มาเจอตอนขากลับ ก็ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าๆ ให้กับทุกท่านได้รับชมนะ ตอนเช้าขาไป ไม่มีดวงอาทิตย์ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว สีสวยเลย สีแสงสวยงาม ชมบรรยากาศสองข้างทางไปเนาะ ข้างทางระหว่างเดินบิณฑบาต มีดอกไม้ออกมา ดอกพวงม่วง พวงม่วงออกดอกหน้านี้นะ ตอนนี้ดอกทองอุไร อุไรริมรั้ว เสียงนกร้องจุกจิกจุกจิก ถนนนี้ดวงอาทิตย์ตอนเช้าตรงกับถนนพอดีเลยเนาะ การเดินทางก็ลำบากนิดนึง ถ้าดวงอาทิตย์ส่องเข้าตานี่ก็มองทางข้างหน้าไม่เห็น จะขับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ก็แล้วแต่ ตรงนี้ต้องระวัง ครับ เผลอไผลพลาดพลั้งไปอันตรายถึงชีวิตได้นะ ทุกถนนทุกเส้นทางถ้ามีลักษณะนี้ก็ต้องระวัง ในเวลาช่วงเวลาดวงอาทิตย์ขึ้นส่องมาตรงถนนพอดีนั้น เข้ามาถึงวัดแล้ว น้องแมวน้องไก่ อยู่ในบ้านหมดไม่ได้ออกมารับหลวงปู่กันนะ ได้ยินเสียงไก่ขันไกลๆนั่น ไก่ลงไปกินข้าวใน หากินในทุ่งนา หากินอาหารจากธรรมชาติในทุ่งนา เข้ามาในวัดก็เจอน้องเหมียว เหมียวมารับหลวงปู่แล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว แม่สีทอง แม่สีทองแล้วมารับหลวงปู่แล้ว ไหนอีกใครอีกใครอีก ไป นี่ใครบุญสมบุญส่ง <laughs> บุญส่ง บุญส่งเจ๊บุญส่งเป็นผู้หญิงนะ เจ๊บุญส่งเป็นผู้หญิง แม่สีทองก็ผู้หญิง เดี๋ยวปู่ไปดูเพื่อนๆน้องๆในบ้านใหญ่กันเนอะ เข้ามาในบ้านแล้วพบน้องๆแม่อยู่ตรงนี้กันใครนี่ ทองอ่อน บุญสม <laughs> บุญสมสมทองอ่อน ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวี รอหลวงปู่อยู่ตรงนี้กันเนาะ เอาใครอยู่บนนั้นโอ้บุญ ใครนะโชคทวีทรัพย์ โชคทวีทรัพย์อยู่บนนั้นกลัวเขากวนเนาะ นวรัตน์กวนเมื่อคืนเขากวน ส้มขาวใหญ่ ส้มขาวใหญ่ใครตรงนี้นั่งตรงนี้ใครเอ่ย ใครเนี่ยเพชรดำน้อย เพชรดำน้อยอยู่ตรงนี้ ลงมาจากบนบ้านนอนเนี่ยก็คือนอนบนบ้านเนาะ บนบ้านอันนี้ใครอ้าวเท้าเล็ก เท้าเล็ก เท้าเล็กคน ขึ้นกระโดดขึ้นต้นไม้ขึ้นนี่เลยขึ้นบนนี้เลย เท้าเล็ก อันนี้ใครเอ่ย ชอบพกาชอบพกา ชอบพกาและ เด็กๆเล่นอยู่ตรงนี้เลย ไหนอะไหน เด็กน้อยเด็กน้อย ดำเล็กหางกวักกับน้อง ดวงฤดี ดวงฤดีวิ่งเร็วตรงนี้ อู้ใบไม้ร่วงเยอะเลยอันนี้คาอีกสีสีแว่นดำสีแว่นดำกับสีสีลูกสี่ สีสีลูกสี่สีสีแว่นดำ น้องดวงฤดี ดวงฤดีอยู่กับสีสีแว่นดำ ไม่ใช่ สีลูกสี่ <laughs> เล่นกัน เล่นกัน เดี๋ยวดูน้องเล็กๆ ข้างนู้นก่อน หนึ่งเดียวมีสุข หนึ่งเดียวมีสุข ชวนฝัน ชวนฝันใหญ่ ชวนฝันใหญ่ หนึ่งเดียวมีสุข ชวนฝันเล็กวิ่งอยู่นู้น <laughs> เล่นตรงนั้น วิ่งเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ นั่นแหละ เล่นกับแม่สีสีลูกสี่ สีสีเขาเคยมีลูกแล้ว เขารู้จากการเล่นกับเด็กๆ น้องเนี่ย <laughs> ชวนฝันใหญ่จะขาข้างหลังจะเป๋ๆ นิดนึง ขาเป๋นิดนึง แต่ก็อารมณ์ดี สุขภาพร่างกายส่วนอื่นดีหมด แค่ขาอย่างเดียวนะ แพนด้าเท้าขาวใหญ่ ด้าเท้าขาวใหญ่ เท้าเล็ก เท้าเล็ก น้องลูกน้อยทั้งสี่ ลูกน้อยทั้งสี่กินนมแม่ โอ้ แม่กินนม ไม่มีนมให้ลูกกินแล้ว ลูกกินเฉยๆ ดูดจุ๊บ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  แม่ไม่มีแรงแล้ว แม่ผอมแห้งแล้วลูก ลูกตัวใหญ่แล้ว ลูกตัวใหญ่กินนมแม่ แม่บางคืนแม่ก็หงุดหงิดเหมือนกันนะ ลูกมากอดรัดฟัดเหวี่ยงแม่ แม่ไม่ไหวแล้วลูกเอ้ย แม่ไม่ไหวแล้วลูก โอ๊ย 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 ยังไงกัน ยังไงดิ มุด มุด มุดเข้าไป <laughs> ด้วยความเป็นแม่นะ ถึงไม่มีนมแต่ก็ต้องให้ความอบอุ่นกับลูก ด้วยความรักความเมตตาของผู้เป็นแม่ แม่รักลูกเสมอ ถึงแม้ลูกจะกี่ชีวิตแม่เลี้ยงได้เนาะ เลี้ยงได้ เลี้ยงจนลูกเติบใหญ่ขึ้นมาได้เนาะ ไม่ว่าคนหรือสัตว์เหมือนกัน ความเป็นแม่นี่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มากเนาะ เลี้ยงลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง แม่ทนเจ็บทนทรมาน อดข้าวอดน้ำ กินของอดอาหารที่จะกินก็ไม่ได้กิน เพื่อกลัวลูกจะได้รับผลกระทบเนาะ จนกว่าลูกคลอดออกมาแล้ว ก็ยังเลี้ยงดูอยู่จนลูกจนโต ลูกโตแล้วก็ยังเป็นห่วงอยู่เนาะ ความเป็นแม่นี่ยิ่งใหญ่จริงๆ ครับ ด้านนี้แม่สามสีนวล แม่สามสีนวลอยู่นี้ก่อนลูกนะ ออกไปไหนไม่ได้ลูก ออกไปข้างนอกเลย เดี๋ยวจะไปผสมพันธุ์มีลูกมีหลานขึ้นมาอีกลำบากอีกเนาะ จะรอให้ไปทำหมันก่อนนะลูกนะ ทำหมันแล้วค่อยออกมานะลูกเนอะ ด้านนี้เจ๊ดำหนวด ไม่ใช่ <laughs> เจ๊ดำแว่น เจ๊ดำแว่นอยู่นี่เนาะ แว่นอยู่นี่แล้วแง่ๆ มดลูก ไม่ใช่มดลูก กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ก็คงจะดีขึ้นแล้วเนาะ ไม่ได้ ต้องไปให้หมอดู หมอเช็ค ตอนนี้กินยาอยู่เนาะ มาด้านนี้ก็ แม่หนวดอยู่นี่ แม่หนวด <laughs> หนวดอยู่นี่ เดี๋ยวไปดูน้อง ใครเนี่ยวิ่งมาเนี่ย เออ หนึ่งเดียว ไม่ใช่ มีสุข มีสุขเล่น วิ่งอ้อนเล่นกับหลวงปู่ มาดูน้อง ดูพี่ พี่อะไร ขาวเทาใหญ่กับขาวเทากับดำสนิทอยู่นี่นะ ขาวเทากับดำสนิท มากินข้าวกินน้ำอยู่นี่นะ เดี๋ยวหลวงปู่มาดูทางโน้นอีก ทางโน้นยังเมื่อกี้ยังไม่ได้ไปดูเลย น้องๆ อะไร อะไรกันน่ะ มองหน้าหลวงปู่เลย <laughs> อุ๊ย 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 ขาวิ่งมาฟัน พันแข้งพันขาหลวงปู่ล้มนะ แข้งพันขาหลวงปู่ล้มนะ <laughs> กินข้าวกินน้ำกัน เดี๋ยวปู่จัดให้ใหม่แล้วเด้อ อันนี้ใครเจ๊ อุ๊ย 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 จินตลา จินตลานี่วิ่งตามหลวงปู่มา หลวงปู่ไปดูบุญชัยก่อน บุญชัยก็ต้องให้อยู่ในนี้ก่อนลูกนะ ออกมาข้างนอกก่อนลูกนะ อยู่นี่ก่อนนะเด้อ อยู่นี่ก่อนนะลูกนะ ออกมาเป็นช่วงบางเวลานะลูกนะ อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้น้องปุยฝ้าย ปุยฝ้ายอยู่ตรงนี้ ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายไม่งอแง ไม่ร้องเลย ไม่ร้องงอแงเนาะ น้ำเพชรร้อง ร้องคนเดียว น้ำเพชร น้ำเพชรร้องแง่แง่เลย <laughs> ร้องแง่แง่ อยากจะออกไปหาสาวเนี่ย อยากออกหาสาวเนี่ยเรา อยู่นี่ก็แล้วเด้อ ต้องทำวัคซีนทำหมันกันนะ คุณออกได้นะลูกนะ ปุยฝ้ายก็อยู่ตรงนี้แหละนะ มองเห็นกันอยู่เนาะ เห็นกันอยู่ แต่ออกมาหากันไม่ได้แค่นั้นเอง หากินข้าวกินน้ำไปนะลูกนะ วิ่งเล่นก็ได้ ห้องกว้างๆ เนี่ยนะ ห้องขับถ่ายข้างล่างนี่ลูกเด้อ ขับถ่ายข้างล่างนี้นะ ทางหลวงปู่ก็ขอนำภาพบรรยากาศช่วงเช้านี้ให้กับท่านได้รับชมกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ส่วนเรื่องการเดินธุดงค์ เดินจาริกแสวงบุญแสวงธรรมนั้น ก็แจ้งให้ทุกคนได้ทราบแล้วว่าไม่ต้องห่วงกังวลเนาะ ถ้าหลวงปู่ไปก็ที่นี่ก็จะมีคนมาดูแลน้องเหมียวให้ ดูให้อาหารเช้าเย็นและให้ยากับน้องเหมียวที่ต้องกินยาเนาะ ครอบครัวพี่หนานสายัณดูแลให้ เหมือนกับทุกครั้งที่หลวงปู่ไปที่ไหนเขาก็มาดูแลให้เนาะ โอ้ ใครอยู่บนนั้นน่ะ ใครอยู่บนนั้นน่ะ ใครอยู่บนนั้นครับ หลวงปู่ก็ไม่ได้ไปไกลละ ไปอยู่แถวในจังหวัดลำปางนี่แหละ ก็เดินไปตรงนู้นบ้าง ตรงนี้บ้าง มีสถานที่ที่เขาปฏิบัติธรรม ก็จะแวะเข้าไปเยี่ยมเยียน แวะเข้าไป ตามที่เขา <coughs> จะนิมนต์ให้เข้าแวะนะ ก็แวะประมาณนั้นนะ เสร็จแล้วก็เดิน กลางคืนก็จะพักในแต่ละจุดที่เราไปถึงตรงไหนค่ำไหนก็พักตรงนั้น ไปถึงเวลากลางวันก็เดินบ้าง ร่วมงานบ้าง มันมีหลายที่หลายสถานที่ที่เขาจัดงานเนาะ ก็ไปร่วมตรงนั้นนะครับ ก็ไม่ได้ไปไกลมาก แต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้กลับมานอนที่วัดเท่านั้นเอง ไปนอนที่อื่น ก็ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆ ที่หลวงปู่ได้ถ่ายให้กับทุกท่านได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกับหลวงปู่ ขอบุญกุศลทั้งหลายที่หลวงปู่ได้ปฏิบัติอยู่นี้ จงอำนวยอวยพรให้สาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน ได้พบได้รับอานิสงส์ผลบุญ พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนา ในสิ่งที่ปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง